บริษัท LG Chem Life Science ประเทศไทย จำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสารเติมเต็มบนใบหน้าจาก LG Chem Life Science ประเทศเกาหลีใต้ เปิดตัว HP CELL VITARAN I ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด สารฉีดพอลินิวคลีโอไทด์ พี เอ็น ที่มีคุณสมบัติในการหล่อเลี้ยงและให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว ด้วยนวัตกรรมใหม่แห่งวงการความงาม พร้อมรุกตลาดในประเทศไทย
Good evening. It is my great pleasure to be here in Bangkok to meet with the leading healthcare practitioners in Thailand and talk about L G Aesthetics business, a new chapter of L G Aesthetics in Thailand, and also introduce our new product, H P CELL VITARAN I.
เป็นงานเปิดตัวนะครับของ LG Aesthetic Thailand นะครับ Product ตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า HP CELL VITARAN I นะครับ
L G Chem is a leading sciences company with a vision to connect science for a better future. And with that vision, L G Aesthetics has been working together with leading healthcare practitioners to develop credible solutions to make our customers' lives more happier and beautiful.
เป็น vision ของ LG นะครับ ที่เราจะเชื่อมวิทยาศาสตร์กับกับชีวิตนะครับ เราก็ connecting life นะครับ เราก็จะทำทุกอย่างให้มนุษย์มีความสุขสบายมากขึ้นนะครับ
We are very committed to de- deliver credible aesthetic solutions with highest standard of quality, efficacy, and safety. And following our first product, hyaluronic acid filler, E V A R, we are happy to launch our second product, which is a skin booster, a medical grade skincare solution, a bi- kind of biostimulator focused on skincare, kind of rejuvenation and regeneration in Thailand.
ก็คิดค้นและวิจัยพัฒนานะครับในส่วนของ Aesthetic นะครับ Area นะครับในเรื่องของความงามต่างๆ เรานำเข้าผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะครับคือ เอช เอ Filler นะครับและตัวตัวตัวที่จะเปิดตัวในวันนี้นะครับเป็นโปรตีนจากปลาเทราต์นะครับคือ Polynucleotide นะครับมีชื่อว่า HP CELL VITARAN I นะครับตัว Product ตัวนี้นะครับมันจะแตกต่างกับ Dermal Filler Dermal Filler เป็น Hyaluronic Acid นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ได้สกัดมาจากตัวปลาเทราต์นะครับซึ่งเราก็ มีทำให้เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมาทำให้บริสุทธิ์แล้วทำให้ฉีดเข้าไปใน ใบหน้าได้นะครับ จะช่วยให้เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ หล่อเลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นจะดีในเรื่องของการ ทำให้รอยเหี่ยวย่นต่างๆ หรือก็ใบผิวหนังที่มีการ เป็นพังผืดเนี่ยจะช่วยทำให้ดีขึ้นนะครับ ปกติในกลุ่มนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับ แล้วก็การฉีดนะครับก็ขึ้นกับกับดูแลทางการแพทย์ด้วย แต่ผลลัพธ์โดยทั่วไปนะครับจะอยู่ประมาณ หก เดือนครับ ในการฉีดตัวโปรตีนเนื่องจากว่ามันมีเป็นโปรตีนมาจากปลาปลาเทรานะครับ มีความคล้ายคลึงกับมนุษย์มากนั้น ความปลอดภัยมันจะเป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาหลังจากฉีดเนี่ยไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ เราก็คาดว่าตลาดในเมืองไทยเป็นตลาดที่ตอนนี้เนี่ยถ้าประชาชนคนไทยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ การชะลอวัยนะครับ การชะลอวัยการไม่ไม่ได้เน้นเรื่องการทำให้สวยงามอย่างเดียว ก็ทำให้ ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ขึ้น เราก็คาดหวังว่าเราจะเข้ามา เติมเต็มในตลาดตรงนี้นะครับ อย่างน้อยใน หนึ่ง ปีแรกเนี่ยเราคาดหวังที่สัก สิบเปอร์เซ็นต์แชร์ในตลาดของ สารเติมเต็มเหล่านี้ครับ เราเริ่มทำการประชาสัมพันธ์อย่างเป็นทางการก็คือวันนี้เลยนะครับว่าเป็นงานวันเปิดตัว ของตัวโพลีนิวคลีโอไทด์คือวิทแลนตัวนี้นะครับ
I'd like to announce today as the beginning of L G Aesthetics' second chapter in Thailand. So in first chapter, we introduced our H A filler, and now we are introducing a new solution for to cater to diversifying needs of Thailand customers and healthcare pro- practitioners. And we look forward to bringing more products to kind of cater to your advanced demand.
ครับก็ขอผมก็ขอฝาก ตัวผลิตภัณฑ์ของ LG Chem Life Sciences ไว้นะครับ ทั้งสองตัวคือ Dermal Filler นะครับ แล้วก็ตัว โปรตีนโพลีนิวคลีโอไทด์ตัวนี้นะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง แต่ อยากจะย้ำว่าทั้งสองตัวนี้ ต้องอยู่ในการกำกับดูแลของแพทย์นะครับ ในการที่จะนำไปฉีดครับ